สิบสอง ไอเดียสร้างรายได้จากการรับวาดรูป อย่าให้ป้าข้างบ้านมาบอกเราว่าวาดรูปจะไปทำอะไรกิน ขอแบ่งเป็นรับวาดตามสั่งและวาดส่งขายด้วยตนเองนะคะ ในคลิปนี้เราจะพูดถึงการวาดตามสั่งก่อนนะ หนึ่งค่ะ รับวาดรูปการ์ตูนคนในสไตล์ที่ตัวเองถนัดนะคะ ไม่จำเป็นต้องเหมือนเจ้าของภาพ อาจจะอ้างอิงชุดหรือทรงผมแต่หน้าตาก็ตามถนัดของเราเลย ดูตัวอย่างด้านล่างค่ะ วาดรูปก็จะมีหลากหลายสไตล์มากๆ รับวาดรูปสัตว์เลี้ยง สไตล์ที่ตัวเองถนัดค่ะ บรรดาคุณพ่อคุณแม่ก็จะนำลูกรักตัวโปรดมาให้วาดกันนะคะ เก็บไว้ดูน่ารักน่ารักวาดรูปเหมือนค่ะ อันนี้ก็จะมีความเหมือนต้นฉบับแบบมองปุ๊บใช่เลยหน้าคนนี้แหละ ระดับความเหมือนก็มีตั้งแต่เหมือนนิดหน่อย เหมือนนะเนี่ย เหมือนมาก นิยมให้เป็นของขวัญค่ะ งานรับปริญญา งานแต่งงาน งานวันเกิด บางคนก็นำรูปผู้ล่วงลับเนี่ยมาวาดค่ะ สำหรับเก็บไว้แทนความคิดถึงนะ รับวาดรูปอาหารขนม ลูกค้าสามารถนำไปใช้ต่อได้ง่ายค่ะ วาดภาพเมนูเดียวๆไว้ตกแต่งร้านค้า ตกแต่งป้ายฉลาก ป้ายร้าน ภาพเมนูเยอะๆสามารถนำไปตกแต่งเมนูอาหารได้ด้วยนะคะ วาดรูปอาหารไม่จำเป็นต้องวาดเหมือนจริงอย่างเดียวนะจ๊ะ จะมาแนวลายเส้น แนวมินิมอล แนวน่ารัก แนวมีชีวิต แนวสีน้ำสีไม้สีชอล์กก็แล้วแต่ความถนัดเลยนะ รับวาดรูปผลิตภัณฑ์ค่ะ สินค้าประเภทบรรจุขวดกล่องซองถุงหลอดบีบ วงการสกินแคร์เครื่องสำอางอาหารเสริม อาหารพร้อมทานเครื่องดื่มต่างๆ บางแบรนด์ก็นิยมนำภาพผลิตภัณฑ์มาวาดใช้ตกแต่งป้ายโปรโมทสินค้าหรือใส่ในสิ่งพิมพ์ต่างๆของแบรนด์แทนรูปจริงนะคะ เพิ่มความน่ารักให้งานได้ด้วยรับวาดปกนิยาย ปกอีบุ๊ก ปกสมุดโน้ตหนังสือค่ะ ปกนิยายมีหลากหลายรูปแบบมากๆ มีทั้งแบบวาดสมจริงแนวฝรั่งญี่ปุ่นเกาหลีจีน แบบน่ารักมินิมอล หรือแม้กระทั่งแบบที่ไม่มีรูปคนเลยนะคะ เป็นภาพประกอบสวยๆสะดุดตา ดึงดูดนักอ่านนะ รับวาดนิทานหรือฉากประกอบค่ะ ตัวการ์ตูนพร้อมฉากหลัง หรือภาพสิ่งของพร้อมฉาก ภาพบรรยากาศวิวทิวทัศน์ ในสไตล์และเทคนิคการวาดที่ถนัดนะคะรับวาดสายมูเตลู เทพ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ของขลังเครื่องรางไพ่ทาโร่ไพ่ออราเคิลไพ่ยิปซี สามารถเปิดรับวาดหรือทำขายเองก็ได้ มีทั้งพราหมณ์ไทยกรีกจีนญี่ปุ่นเยอะแยะมากมายแล้วแต่เราเลยนะ ใครเป็นเมนเทพสายไหนก็ลองวาดจากองค์นั้นก่อนเลยก็ได้ค่ะรับวาด VTuber วาดชิ้นส่วนแยกกันค่ะ สำหรับนำไปทำขยับได้ งานละเอียดมากลองศึกษากันดูนะคะ มีหลากหลายแบบมากเลย เหมาะกับมือโปรนิดนึงค่ะ ต้องเข้าใจเรื่องการเคลื่อนไหวด้วยนะ แต่งานนี้รายได้ดีมากเลยนะ รับวาด character และมาสคอตค่ะสร้างตัวการ์ตูนขึ้นมาใหม่ให้ตรงตามคอนเซปต์ เช่น นิสัย เครื่องแต่งกาย รูปร่างท่าทาง สอดคล้องกับแบรนด์ ตัวเกม หรือแคมเปญนั้นๆ เป็นได้ทั้งคน สัตว์สิ่งของที่เราปลูกชีวิตขึ้นมาค่ะ สามารถนำมาต่อยอดหลากหลายท่าทางเป็นเซตได้เลยนะคะ บางแบรนด์เขาก็จะนิยมจ้างเป็นเซตค่ะ เป็นสักสิบตัว ยี่สิบตัวแล้วแต่ค่ะ แล้วก็นำไปตกแต่งป้ายนะ รับออกแบบฉลากสินค้าค่ะ อันนี้จะมีความเป็นมืออาชีพขึ้นมานิดนึงค่ะ เพราะว่าเราจะต้องนำรูปวาดของเราเนี่ยไปประกอบกับตัวอักษรค่ะ ซึ่งตัวอักษรนั้นจะมีทั้งชื่อแบรนด์ ชื่อสินค้า โลโก้ ปริมาณราคาข้อมูล ฉลากโภชนาการ รสชาติ สโลแกน หรือข้อมูลใดๆที่ลูกค้าต้องการใส่ค่ะ บางคนอาจจะต้องการใส่น้อย ฉลากก็จะเป็นเล็กๆค่ะ บางคนก็จะใส่เยอะเหมือนแจกใบปลิวเลยค่ะ อัดแน่นสรรพคุณมากมาย ก็ขอให้เจอลูกค้าที่น่ารักนะคะและไอเดียสุดท้าย รับออกแบบโลโก้ค่ะ วาดรูปพร้อมชื่อแบรนด์สำหรับให้ลูกค้านำไปใช้บนสื่อทุกสื่อของแบรนด์ค่ะ โลโก้มีหลากหลายรูปแบบมากๆเลยนะคะ จะเป็นลายเส้นอย่างเดียว เป็นภาพการ์ตูน นิยมภาพแบบที่ลงแสงเงาไม่เยอะเกินไปค่ะ เพราะว่าบางครั้งเนี่ยโลโก้จะนำไปย่อเล็กๆใส่ลงในสินค้าต่างๆด้วยนะ ถ้าเราใส่ detail ที่ค่อนข้างเยอะพอย่อแล้วเนี่ยมันอาจจะดูยากค่ะสไตล์ที่ตัวเองถนัดคือลายเส้นและเทคนิคการลงสีแบบที่ชอบค่ะ วาดสะสมพอร์ตไว้เยอะๆเพื่อให้ลูกค้าเห็นว่าเราวาดแบบไหนได้บ้าง ถ้ามีคนชอบงานเราเขาจะทักมาจ้างเองค่ะ วาดได้กี่แบบก็ลงเก็บไว้ให้หมดเลยนะ ยิ่งมีงานให้ลูกค้าเห็นเยอะ ลูกค้าจะยิ่งคุยงานง่ายค่ะว่าเขาชอบงานแบบไหนของเรา นอกจากงานรับวาดแล้วยังมีงานวาดส่งไปขายวาดเองวางขายเองคิดคอนเซปต์เองด้วยนะ เดี๋ยวมาต่อคลิปหน้านะคะอยากรับงานแนวไหนก็ลองฝึกฝนแนวนั้นเพิ่มเติมดูได้นะคะ เป็นกำลังใจให้มือใหม่หัดวาดและมือใหม่เริ่มรับงานทุกคนเลยค่ะ ขอให้เจอลูกค้าน่ารักน่ารักนะ